ตอนแรกอะคือดีใจมากเพราะว่าเป็นท้องแรกอะเนาะก็เรารอมานานพอน้องแท้งไปก็คือทุกอย่างมันก็คือดับไปเลยอะค่ะ รู้สึกว่าเราไม่น่าจะเป็นหนึ่งในนี้ที่ว่าเหมือนกับมาเสียใจกับสิ่งแบบนี้อะค่ะ ประมาณ2ปีก็มีน้องอีกคนนึงสุดท้ายแล้วน้องก็แท้งเหมือนกันในอายุ1เดือนเหมือนกัน ครั้งที่2ที่แท้งก็คือสูญเสียทุกอย่างเลย ตัดสินใจว่าปรึกษาแล้วก็เข้าหาคุณหมอเพื่อทำ IUI กับคุณหมอ คุณหมอก็อัลตราซาวด์ดูไข่ของเราไข่ได้เยอะแต่ว่าไม่โตตามเกณฑ์แล้วเพิ่งรู้ในณตอนนั้นว่าเป็น PCOS จากนั้นเราตัดสินใจเอาฉีดทำ IUI เรียบร้อย แล้วทีนี้ก็ผลออกมาคือตั้งครรภ์คุณหมอบอกว่ามีสิทธิ์ที่จะเป็นแฝดตั้งครรภ์มา1เดือนนะคะ น้องก็หลุดอีกแล้ว ต้องขอบคุณครูก้อยมากๆเลยค่ะจากวันที่ฉันต้องเป็นแม่ก็คือวันนี้เรามาถึงแล้ว สวัสดีค่ะชื่อกระเจี๊ยบนะคะณัฐการสุริยประสิทธิ์ค่ะอายุ32ปีค่ะอยู่จังหวัดกระบี่ค่ะตอนนี้เป็นแม่บ้านค่ะแต่เมื่อก่อนทำงานออฟฟิศค่ะตั้งครรภ์ได้ประมาณ8เดือนกว่าแล้วค่ะคุณพ่อเป็นผู้นำดีค่ะตอนที่ว่าทำงานอยู่คุณพ่อก็เป็นหัวหน้าอยู่แล้วแล้วก็เรารู้สึกว่าเขาดูเป็นผู้นำแล้วก็เป็นผู้ใหญ่อะค่ะก่อนที่จะมั่นนะคะเป็นแฟนกันมาอยู่ประมาณ1ปีกว่าตัดสินใจมั่นในช่วงอายุ23ปีค่ะพอหลังจาก23ปีมั่นแล้วเรามั่นใจแล้วเราก็เลยแต่งตอนอายุ24ปีก็คือยาวมาเลยอะค่ะ5ปีก็คือยังไม่มีน้อง ตอนช่วง2ปีแรกเราก็ยังไม่ได้คิดอะไรนะคะก็คิดว่าเราร่างกายน่าจะแข็งแรงกันทั้งคู่ก็เลยปล่อยไปเรื่อยๆจนรู้สึกว่า5ปีแล้วมันก็ไม่ใช่แล้วมันนานเกินไปอะค่ะพอช่วง5ปีมาก็มีน้อง1คนเลยธรรมชาติเหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วอะน้องก็แท้งไปในช่วงอายุ1เดือน ตอนแรกอะคือดีใจมากเพราะว่าเป็นท้องแรกอะเนาะก็เรารอมานานพอน้องแท้งไปก็คือทุกอย่างมันก็คือดับไปเลยอะค่ะรู้สึกว่าเราไม่น่าจะเป็นหนึ่งในนี้ที่ว่าเหมือนกับมาเสียใจกับสิ่งแบบนี้อะค่ะก็เลยทำใจอยู่พักหนึ่งประมาณ2ปีก็มีน้องอีกคนนึงสุดท้ายแล้วน้องก็แท้งเหมือนกันในอายุ1เดือนเหมือนกัน คุณพ่อก็อยู่เคียงข้างแม่มาตลอดอะค่ะช่วงที่ว่าระยะที่ว่าเราเสียใจมากเป็น safe zone ให้เราดีที่สุดอะค่ะ พอครั้งที่2ที่แท้งก็คือสูญเสียทุกอย่างเลยเป็นความที่ว่าเราตั้งใจว่าเราอยากมีบุตรด้วยอยากมีลูกด้วยก็เลยแบบเสียใจแล้วก็ไม่อยากจะไปต่อ เพราะว่ากลัวความเสียใจตัวเนี้ยกลับมาหาเราอีก หลังที่ว่าเราแท้งอะค่ะคนที่2เราก็รู้สึกแล้วว่าเราอะมีบุตรยากแล้ว จุดที่ว่าทำให้เราสู้ขึ้นมาว่าเราอยากจะไปลองทำ IUI เพราะว่าที่ทำงานเขามีบุตรกัน <laughs> แล้วทีนี้น้องพนักงานเนี่ยเขาจะพาบุตรมาที่ออฟฟิศเด็กมันมีความน่ารักแล้วก็เราก็เป็นคนที่ว่าอยากมีบุตรมากความคิดของเราก็คือกลับมาอีกครั้งหนึ่งว่าเราลองพยายามให้สุดแล้วก็เต็มที่อีกสักครั้งไหมตัดสินใจว่าปรึกษาแล้วก็เข้าหาคุณหมอเพื่อทำ IUI กับคุณหมอ แท้งครั้งที่2แล้วก็ไปเริ่มขบวนการ IUI กับคุณพ่อ ใช้เวลาประมาณ3เดือน4เดือนค่ะเพราะว่าเนื่องจากประจำเดือนของเราเนี่ยมาไม่ปกติตอนนั้นอายุประมาณ28ปีแต่ปัญหาของคุณพ่อคือมาเป็นพาหะธาลัสซีเมีย คุณหมอก็ตรวจสุขภาพ2คนหาสาเหตุว่าทำไมเราถึงมีบุตรยากผลเลือดที่ว่าออกมาก็คือคุณแม่ก็เป็นพาหะคุณพ่อก็เป็นพาหะ โชคดีว่าตัวพาหะตัวนี้มันเป็นคนละไทป์กันสามารถมีบุตรได้ที่จริงแล้วคุณหมอแนะนำว่าให้เราทำ ICSI เลยทีเดียวเราจะได้ไม่ต้องเสี่ยงมากเราก็เลยเริ่มที่จะศึกษาการมีบุตรยากของเรามีวิธีไหนบ้างที่ว่าจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้พอ search เข้าไปได้สักประมาณเดือนกว่าๆเพราะว่าช่วงนั้นที่ว่าเราเตรียมผนังมดลูกมันยังมีระยะเวลาที่ว่าเราสามารถ search แล้วก็หาตัวที่ดีที่สุดมาดูแลตัวเองอะค่ะคุณหมอก็อัลตราซาวด์ดูไข่ของเราไข่ได้เยอะแต่ว่าไม่โตตามเกณฑ์แล้วก็เพิ่งรู้ในณตอนนั้นว่าเป็น PCOS ทำ IUI เรียบร้อยแล้วทีนี้ก็ผลออกมาคือตั้งครรภ์ค่าเลือดที่ว่าเราไปตรวจกับคุณหมอคือมีสิทธิ์ที่จะเป็นแฝดตั้งครรภ์มา1เดือนนะคะน้องก็หลุดอีกแล้ว รู้สึกว่าเสียไปอะคือไม่อยากจะมีแล้วมันไม่น่าจะมีได้แล้วแล้วเราก็รับความเสียใจแบบนี้ไม่ไหวอีกแล้วยังไม่อยากคิดที่จะทำอีกซี่ต่อตอนนั้นใช่ค่ะเพราะว่าเราหาสาเหตุไม่ได้เลยว่าการแท้งของเรานี้มาจากตรงไหน การที่ว่าเราจะข้ามผ่านมันไปได้อะค่ะก็คือกำลังใจจากพ่อกำลังใจจากครอบครัวแล้วก็กำลังใจจากคุณย่าคุณยายด้วยที่ว่าอยากจะมีหลานเว้นจากช่วงตรงนั้นมาก็ใช้ระยะเวลามาประมาณ 2-3 ปีเลยอะค่ะกว่าเราจะทำใจผ่านตรงนั้นก้าวตรงนั้นมาได้ แล้วก็ทำให้เรามาเจอเพจครูก้อยก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะกลับมามีบุตรอีกครั้งหนึ่ง search เหมือนกันค่ะเข้าในอินเทอร์เน็ตแล้วทีนี้ก็ไปเจอตัวพันทิปอยู่แล้วก็คุณแม่หลายๆท่านเขาก็แนะนำว่าให้ลองทานตัวบำรุงของครูก้อยดูอะค่ะก็เลย search เข้าไปในเพจของครูก้อยตอนแรกที่ว่าเข้าไปในเพจครูก้อยเราก็ยังไม่เชื่อก็ยังลองศึกษาดูก่อนในระยะเวลาประมาณ 2-3 เดือนถึงจะตัดสินใจที่จะซื้อผลิตภัณฑ์ของครูก้อยมาลองบำรุงน้องดูอะค่ะเข้าไปดูแล้วก็เห็นพวกวิดีโอของแม่ๆหลายๆท่านนะคะ ทานของครูก้อยแล้วก็ประสบความสำเร็จก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าอยากกลับมาทำ ICSI อีกครั้งหนึ่งก็หลังจากที่ว่าศึกษาดูแล้วก็มั่นใจแล้วว่าครูก้อยน่าจะเป็นทางเลือกที่ว่าเราสามารถที่จะมีบุตรได้อะค่ะก็ปรึกษากับแอดมินก็เลยเลือกตัวทานเฟอร์ตี้มาก่อนทาดอกคำฝอยด้วยอะค่ะเริ่มทานของครูก้อยก็ประจำเดือนก็ประมาณ2เดือนก็กลับมาตัวปกติไม่ว่าจะเป็นครูก้อยบอกว่าให้ทานน้ำผักหรืออะไรแบบนี้ในระหว่างที่ว่าเราบำรุงไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะแล้วก็ทานอวอของครูก้อยด้วย มีท้อนะคะในช่วงที่ว่าบำรุงคัมภีร์รู้สึกว่า ไม่คิดว่าเราจะทานในประจำวันของเราอะมันปรับเปลี่ยนไปทุกอย่างเลยเราก็ท้อไม่ได้เพราะว่าเราก็ตั้งใจว่าเราจะมีบุตรให้ได้จากที่ว่าบำรุงตามคัมภีร์ครูก้อยนะคะผลลัพธ์ที่ว่าได้อะก็คือเป็นพวกผนังมดลูกที่ว่าเราไปหาคุณหมอแล้วกลับมาหนาปกติแล้วก็เป็นพวก PCOS พวกนี้เราก็กลับมาเป็นปกติแล้วเราไม่เป็นแล้วแบบนี้ค่ะ ลองบำรุงไปเรื่อยๆแล้วก็นัดกับคุณหมอว่าสิ้นปีอ่ะเราจะไปทำ ICSI แล้วนะแบบนี้ค่ะ ก็หลังจากนั้นได้ประมาณ 7-8 เดือนนะคะน้องก็มาธรรมชาติโดยที่ว่าเราตั้งใจว่าสิ้นปีเราจะไปทำ ICSI มันเป็นอะไรที่ว่าเราก็กลัวนะคะว่ามันจะกลับมาคืนสภาพเดิมไหมตัดสินใจไปคลินิกไปหาคุณหมอเพื่อที่จะซาวน้องดูอะค่ะก็ผลสรุปตอนนี้ก็คือน้องแข็งแรงก็มาเห็นเป็นรูปอัลตราซาวด์ก็คือเป็นถุงการตั้งครรภ์แล้วก็มีถุงไข่แดงเรียบร้อยจากที่ว่าก่อนหน้านั้นคือเราไม่เห็นเลย ความสำเร็จในครั้งนี้ค่ะที่ว่าได้น้องมาก็คือมาจากเพจครูก้อยเลยล้วนๆ คืออยากให้เพจครูก้อยอยู่กับแม่ๆไปนานๆเลยเพราะว่ามันก็มีเคสทั้งยากแล้วก็ไม่ยากหรือว่าคนว่ามีบุตรง่ายแต่สำหรับเรามันมีบุตรยากเราก็อยากจะให้ครูก้อยอะ อยู่กับเราแบบนี้ไปนานๆเลยอะค่ะถ้าว่าไม่มีครูก้อยเราไม่รู้ตามคัมภีร์ที่ว่าครูก้อยให้มาเราก็ไม่รู้ว่าเราจะมาถึงจุดนี้ไหมหรือว่าเราจะสักวันหนึ่งเราจะมาเป็นแม่หรือเปล่า ตั้งแต่เรามีเขาเรารู้สึกว่าเรามีความสุขทุกๆวินาทีเลยค่ะที่ว่ามีเขามาเติมเต็มอ่ะเพราะว่าการรอคอยของเรามันนานอยู่แล้วมันรู้สึกว่าเราไม่น่าจะมีโอกาสที่จะได้มาเป็นแม่หรืออาจจะไม่มีไปเลยก็ได้ต้องขอบคุณครูก้อยมากๆเลยค่ะทำให้เราได้มาเป็นแม่จริงๆสักวันที่ฉันต้องเป็นแม่ก็คือวันนี้เรามาถึงแล้ว อยากบอกกับลูกว่าเขาเป็นสิ่งแบบมหัศจรรย์มากสำหรับคนเป็นแม่คนนี้นะคะที่ว่าพยายามอยากจะมีเขามานานมาก ก็คือถ้าว่านับจริงๆแล้วก็คือตั้งแต่ประมาณ9ปีเลยมันก็ไม่ได้ง่ายสำหรับคนที่ว่าอยากมีลูกเขาคือเป็นทุกอย่างเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวเลยที่ว่าเราอยากจะก้าวไปต่ออะค่ะคำว่าครอบครัวที่ว่าสมบูรณ์ก็ไม่ใช่หมายความว่าจะมีแค่เราสองคนนะวันนี้ก็มีเขามาเติมเต็มแล้วอะค่ะ เปรียบครูก้อยเป็นครูในดวงใจไปเลยอะค่ะดูแลหรือว่า สอนแบบให้เรา ไปในทิศทางที่ว่าถูกอยากจะบอกครูก้อยว่า ขอบคุณครูก้อยมาก <laughs> ที่ว่าทำให้วันนี้ได้กลายเป็นแม่แบบสมใจที่ว่าเราตั้งไว้แล้วก็ไม่คิดว่าเราจะมาถึงวันนี้แต่วันนี้ฉันเป็นแม่แล้ว Baby and Mom ยืนหนึ่งในใจผู้มีบุตรยากค่ะ